สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องคุณหมีชาแนลอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาตั้งอุปกรณ์อย่างนี้นะครับนี่วันนี้ใส่เมาต้องเข้านี่ วันนี้ใส่หวานครับ วันนี้ไวน์นางเอกครับไวน์ส้มนี่ วันนี้เราจะทำไวน์ส้มกันเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ครับเหมือนเดิม ผมแนะนำขวดตัวหนึ่งครับ อันนี้เพื่อตอนที่เราบรรจุทำเสร็จแล้วนะครับ ขวดฝาล็อกแช่เย็นได้ แต่แต่หลักๆมาเรามาดูอุปกรณ์วันนี้จะมาทำไวน์นางเอกละกันเดี๋ยวเราดูอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์เรามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่เราจะแนะนำเลยก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้คือผลไม้ที่เราจะทำนะครับ ก็คือส้มนั่นเองดู ส้มลูกขนาดนี้เราน่าจะมามีประมาณเกือบร้อยสองร้อยลูกได้นะ ไม่แน่ใจนะ เป็นส้มเปลือกบางลูกเล็กก็แล้วก็มี น้ำตาลที่ขาดไม่ได้เลยใส่เมาต้องมีน้ำตาลแล้วก็ยีสต์ครับยีสต์ทุกคนถามมาตลอดว่ามันคือยีสต์อะไร ผมใช้ยีสต์ขนมปังครับ อันนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับ แต่ขอให้เป็นยีสต์ขนมปัง แล้วก็ถ้าใครมีมียีสต์ทำไวน์ก็สามารถซื้อยีสต์ทำไวน์มาใช้ได้เลยครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ช่วยตัวคืออุปกรณ์ air lock นั่นคือที่ผมเคยเอาสำลีอุดนี่ ผมอัปเกรดแล้วนะ ผมเป็น air lock แล้ว แต่ก็ตัวไม่กี่บาทครับสามสิบสี่สิบบาท แล้วก็มีอุปกรณ์นี่ไงติดกับฝาครับ air lock ก็เพื่อจะให้อากาศพอเรามันเกิดปฏิกิริยามันจะได้ดันอากาศขึ้นมาข้างบน เดี๋ยวเราไปคุยตามขั้นตอนต่อไปกันแล้วกันเนาะ อุปกรณ์คร่าวก็มีส้ม มีน้ำตาล แล้วก็มีขวดเพื่อเตรียมไว้ แล้วก็ยีสต์ แล้วก็โหลที่เราจะหมักนะครับ ที่เราจะเตรียมไว้ก็มีประมาณนี้ วันนี้เราจะทำเป็นส้ม โดยส้มที่จะผมจะใช้น้ำให้น้ำส้มเนี่ยให้ได้มากที่สุดครับ จะผสมน้ำให้น้อยที่สุดก็จะได้รสชาติของส้มเยอะมากๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้เขานั่งทำกันแล้วกันนะครับ เออขาดไม่ได้ก็มีอุปกรณ์ ช่วยคั้นนะครับ ตอนแรกลองซื้อมาคั้นดู คั้นได้ประมาณสามลูกครับ แทบเฟี้ยงทิ้ง คั้นไม่ได้ครับ คั้นได้น้ำน้อยมากกว่านี้ แต่ก็น่าจะไว้คั้นมะนาวอะไรอย่างอื่นได้นะ มัน มันเป็นอุปกรณ์เอาไว้คั้นแบบเล็กๆน้อยๆนี่เราก็เลยไปทำการลักข้างบ้านมาครับนี่ของยายออนของยายออน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า ครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับที่ทำนะครับผมไม่ได้ใช้น้ำยาล้างนะครับผมใช้เป็นน้ำร้อนนี่ครับควันกำลังขึ้นอยู่เลยน้ำร้อนเนี่ยนี่ผมล้างไปแล้วรอบนึงครับเพื่อจะทำการล้างให้ดูอีกรอบนึงก็คือเราก็ล้างอุปกรณ์ทุกอย่างไปเลยเนี่ย ล้างอุปกรณ์ไปเลยครับ นี่ครับที่เราจะใช้ ก็จะร้อนๆหน่อย ล้างเสร็จแล้วเราก็ทิ้งนะครับพวกขวดพวกเนี้ยผมก็ล้างข้างในข้างนอกไปแล้วอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับพวกมีดพวกอะไรพวกเนี้ยเราก็จะเทน้ำร้อนล้างหมดเลย ครับ ควันขึ้น ล้างเสร็จปุ๊บ อุปกรณ์พวกเนี้ย เราก็น้ำออก แล้วก็เททิ้งนะครับ ผมก็จะใช้ภาชนะ ตัวนี้ เป็นการหั่นส้ม แล้วก็คั้นไปในทีเดียวเลยแล้วก็มีครับพวก พลาสติกที่เราใช้นะครับ เราก็ใช้น้ำร้อนล้างไปอีกทีนึงเห็นไหมควันขึ้นเลย ร้อนจริง เราทิ้งไปนี่ครับผมจะไว้เอาใส่ส้มไว้เราฆ่าเชื้อโรคโดยการต้มน้ำร้อนฆ่านะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะมาส้ม เมื่อวานทำการทำการผ่าครึ่งกันแล้ว บดใส่นี้กันแล้วเดี๋ยววันนี้จะเอามาใส่อันนี้แทนการหมักส้มนะครับเราจะหมักเอากากไว้ด้วยก็ได้ไม่เอากากก็ได้ครับแต่ผมจะเอากากใส่ไปด้วย เพิ่ม รสชาติของความอร่อยเข้าไปครับ ส้มเราเยอะมาก ส้มอันนี้รสชาติผมลองกินแล้วนะครับมันออกหวานนะครับส้มเปลือกบาง เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูสักลูก นะครับ มีจังร้อนอยู่เลย ครับส้มดูส้มครับนี่ เห็นไหมเปลือกบางมาก ส้มเปลือกบาง นะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราก็ทำการผ่ากันอย่างนี้เลยเนาะใครมีถุงมือก็ใส่ได้นะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่ถุงมือเพราะผมทำกินเองผมล้างมือแล้วนี่ผ่าอย่างนี้ก็ได้ปุ๊บแล้วเราก็เอา ส้มของเราทั้งลูกเนี่ยใส่ไปเลยปัง ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะทำการปอกส้มนี่แล้วก็เอาเข้าเครื่องบีบตัวนี้ เพื่อที่จะคั้นน้ำออกมานะครับแล้วผมก็จะแยกน้ำเข้าไว้ในถังดูซิว่าส้มของเราเนี่ยประมาณสักร้อยสองร้อยลูกเนี่ยจะได้กี่ลิตรนะครับผมก็จะทำให้ได้น้ำมากที่สุดนะครับจะไม่ผสมน้ำไปเยอะน้ำแค่จะผสมกับน้ำตาลนะครับให้ยีสต์กินน้ำตาลนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะคั้นน้ำส้มก่อนว่าของเราได้กี่ลิตรโอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปเรื่อยๆโอ้ส้มเราสุดยอด อืม นี่คือขั้นตอนลัดในการปอกส้มนะครับ นี่ ปึ๊บ ครับ หลังจากที่เราทำการลองผ่าดู และลองมาบีบ มันใช้เวลาน่าจะประมาณ สามสิบห้า ปี เราก็คิดว่ามันนานเกินไปครับ ผมก็เลยจะนี่เลย บีบทั้งอันเลยงี้ครับ บีบทั้งอันนี้เลย โดยการใส่ ใส่ไป เปลือกออกมา นี่ครับ ใส่ไปเลยทั้งลูกนี้ ปุ๊บ แล้วก็คั้น ยอด แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปครับ มันจะประหยัดเวลาเราด้วย แล้วก็น้ำมันก็ออกหมดเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราก็จะเลือกกากไปบางอัน เพื่อจะเอากากผสมไปด้วย ดูแล้วคำนวณเวลาน่าจะสามสิบห้าปีกว่าจะเสร็จ โอเค เดี๋ยวน้ำเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะบีบให้หมดก่อน แล้วผมก็จะทำการต้ม ต้มน้ำด้วย ต้มน้ำมะนาวด้วย เพื่อกันเสียนะครับ
น้ำส้ม
น้ำส้ม ต้มน้ำส้มก่อน ผมจะต้มน้ำส้มด้วย แล้วตอนใส่น้ำตาลนะ โอเค น่าจะได้ประมาณสองลิตรหรือเปล่านะครับวันนี้ จะได้ถังที่เราต้องการพอดี ครับ จากที่เราคั้นน้ำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเอาเนื้อบางส่วนนะครับ ที่เอาที่เราเหลือไว้เนี่ย จะต้มไปด้วย ตอนนี้เราอุ่นไฟให้มันอุ่นๆนะครับ เห็นไหม เราจะทำการต้มนิดนึงนะครับ แต่ใครจะไม่ต้มก็ได้นะครับ แต่ผมกลัวมันยังไงสกปรกก็ต้มหน่อย ผมก็ใส่เนื้อไปด้วย นี่ใส่เนื้อไปด้วย ต้มใส่เนื้อใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาล ต้มมาปลอดภัยสุดครับ มันจะ มันจะไม่ค่อยเสียไวครับ ต้มเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลหนึ่งกิโลนะครับ อันนี้ผมทำสองลิตรนะครับ ผมใส่น้ำตาลไปเลยหนึ่งกิโล อย่าให้มันรสหวานมากครับ แล้วก็คนไป คนจนกว่าจนกว่าน้ำตาลจะละลายครับ แล้วเราก็เอาใส่ขวดได้ การใส่น้ำตาลตรงนี้นะครับ ใครอยากรู้ว่าทำยังไงคือให้มันหวานไปเลยครับ เพราะว่ายีสต์เนี่ย ตอนเราใส่ยีสต์มันจะไปกินน้ำตาล ไวน์เราก็จะอร่อย นะครับ เราก็คนไป กว่าจะได้ไม่ใช่เรื่องยากดูครับ เหงื่อตาแทบกระเด็น
ไม่ใช่เรื่องง่าย <chuckles>
<laughs> กว่าจะได้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันจะมีเม็ดลอยๆครับ เราก็เอาเม็ดออกได้ เม็ดมันจะลอยขึ้นมาครับ เราก็ตักเม็ดออก ครับ จากที่เราต้มน้ำตาลจนน้ำตาลน่ะละลายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ที่เราต้มเสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาในหมังถัก เอ้ย หมังถักถังหมักเย่โย่ตายแล้ว เข้ามาที่ถังหมักของเรา ถังหมักของเราเนี่ย <laughs> ไปไม่ถูกเลย ถังหมักของเรานะครับ ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นถังแก้ว แต่นี่ก็คือจะทนความร้อนครับ ถึงเราต้มร้อนเราก็ใส่ได้เลย แต่เนี้ยผมใช้น้ำร้อนเนี่ยล้างเข้าไปในนี้แล้ว ต้มแล้วก็ล้าง ต้มก็ล้างเพื่อฆ่าเชื้อโรคไปครับ จังหวะแรก อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาถังเนี่ย ถ่ายเข้าเลยว่า ขั้นตอนนี้นะครับ ใครอยากให้ไวน์ใส่เร็วนะครับ ให้ไวน์มันใส่ไวๆก็เอาผ้ากรองมากรอง ไม่ต้องเอากากเข้าไปนะครับ แต่ผมเนี่ยจะใส่ไปด้วยเลย ทั้งเม็ดทั้งกาก แต่เม็ดก็ตักออกมาบ้างแล้วแหละ ขั้นตอนนี้สามารถทำได้นะครับ เอากรองกากตั้งแต่ตอนนี้ได้เลย แต่ผมจะใส่ไปด้วย โอ้โห อื้อหือ เป็นอะไรที่พอดีและลงตัวสุดๆครับ อันนี้คือ ไวน์ส้มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราไม่ต้อง ไม่ต้องผสมน้ำเลย โหเป็นไง น่าเจี๊ยะเหลือเกิน ไวน์ส้มเรา ทำความสะอาดนิดนึง ครับ หลังขั้นตอนนี้นะครับ ที่เราใส่ ลงโหลหมักครับ โหลหมักตรงเนี้ย เราต้องดูนะครับว่าโหลหมักของเราเป็นภาชนะแบบไหน เป็นแก้วหรือว่าเป็นพลาสติกนะครับ มันก็จะทนความร้อนได้ต่างกันนะครับ แต่เนี้ยมันเป็นแก้วครับ มัน มันก็ยิ่งฆ่าเชื้อโรคในนี้ไปด้วย ไม่ต้องกลัวครับ แต่เนี้ยผมจะให้มันคลายร้อนคืออุณหภูมิปกติครับ เดี๋ยวผมจะไปหาน้ำใส่มาก่อน แล้วก็เอาโหลเนี่ยวางไว้ทีเพื่อคลายร้อนของมันได้เร็วขึ้นนะครับ ครับก็ถึงขั้นตอนแล้วนะครับที่เราจะทำการใส่ยีสต์ลงไปในถังหมักของเรานะครับ ตัวนี้ตอนเราใช้ ยี่สิบ ลิตรนะครับ เราใช้หนึ่งช้อนใหญ่เลย โอ้โหเล็บแม่งน่าเกลียดเลยนะ ใช้ช้อนใหญ่นะครับ แต่นี้เราใช้แค่ช้อนเหมือนเปรียบเสมือนช้อนชาเนาะ ในการใส่เข้าไป ในครั้งนี้ใครมียีสต์ไวน์โดยตรงก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ อันนี้น้ำเราประมาณสักสองลิตรนะครับ สองลิตรกว่า แล้วก็เทพูนๆเหมือนกันนี่ครับ ประมาณนี้ มันก็จะมีกลิ่นหน่อยของยีสต์ แล้วก็คนไปเลย ปึ๊บ พยายามให้ยีสต์ลงไป เดี๋ยวสักประมาณสักสองสามชั่วโมงครับ ยีสต์มันก็จะทำงาน มันก็จะมีฟองอากาศดันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่แล้วก็ใส่ยีสต์ไป นี่แหละครับ กระหอเราอยู่ตรงนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวเราก็ทำการใส่ฝา airlock ปึ๊บ เดี๋ยวเรา ทำความสะอาดก่อน ไม่ให้มันเหนียวครับ เราใช้น้ำอุ่นเช็ดข้างโหลนะครับ ที่มันเหนียวๆ น้ำอุ่น ชุบเช็ดเข้าไป ปึ๊บ โอเค ตอนนี้ เราก็จะใส่ฝา airlock ให้ปิดให้แน่นเลย นี่ ปึ๊บ ส่วนฝา airlock นะครับ มันจะมีบอกอยู่ว่าใส่น้ำสองข้างครับ แม็กมิน ผมใส่เป็น น้ำร้อนเข้าไปเลย ปึ๊บ เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค มันก็จะเท่ากันประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราเทน้ำนะครับให้ระดับแม็กมินเท่ากันแล้วเนาะ แม็กเท่ากันคือส่วนตรงนี้แล้วแต่ครับใครจะเทมากเทน้อยนะครับ อันนี้เราก็ใช้อุปกรณ์ล้างน้ำต้มหมดเลย แต่นี้เราก็ใส่น้ำน้ำร้อนเข้าไปด้วย ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่ายีสต์เราจะอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวสักประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ มันก็จะมีการปฏิกิริยายีสต์มันก็จะทำงานนะครับ ใครจะปลุกยีสต์ก่อนก็ได้ปลุกยีสต์คือการทำเอายีสต์น้ำน้ำตาลนะครับ มาคนก่อนให้เกิดเป็นฟองแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แต่ผมรอให้มันอุ่น รอให้มันเย็นผมใส่ยีสต์ไปเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องมีช่องว่างให้มันด้วยครับ คนที่ทำนะครับ ไปใส่ใส่เต็มเนี่ย พอเรามันดันอากาศมาครับ มันจะ มันจะทำให้มันเต็มมันหกนะครับ ต้องให้มันมีช่องว่างให้มันเพื่อ ยีสต์เกิดปฏิกิริยากันนะครับ นี่เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการหมักของเราง่ายๆนะครับ ไวน์ต้ม เดี๋ยวเราต้องเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับ หรือว่าเก็บไว้ในที่มืดก็แล้วกันเนาะ เพื่อจะทำให้ยีสต์นะครับ มีการ ทำปฏิกิริยา หรือว่ากินน้ำตาลได้ดีขึ้นนะครับ เราจะต้องทิ้งให้ยีสต์กินนะครับ น้ำตาลครับไปถึง สิบสี่ วันนะครับ แล้วเราก็มันถึงจะเกิดแอลกอฮอล์นะครับ สิบสี่ วันปุ๊บ แล้วเราก็ลองชิมดูว่ามีแอลกอฮอล์ไหม หรือเราต้องการพอไหมครับ เราค่อยมาน็อกยีสต์กันนะครับ หรือถ้าใครไม่น็อกยีสต์ก็สามารถทิ้งไว้ก็ได้ครับ แต่ข้อเสียก็คือยีสต์มันอาจจะยังไม่หมดนะครับ ความหวานของเราก็จะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็แล้วแต่เราสะดวกนะครับ แต่ของผมก็ที่ทำไปก็ไม่ค่อยได้น็อกยีสต์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอา ลูกรักของเราเนี่ย ไปหาที่มืดๆหลบก่อนไป